สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ ก็มาตามติดเสี่ยมืดครับ กับ M เก้าห้าสี่ศูนย์ ครับ ขนาดเก้าสิบห้าแรงม้าครับ เสี่ยมืดครับวันนี้ จัดงานดันดินให้ดูครับ ก็ จากขับรถไถฟอร์ดก็มาขับคูโบต้าครับเสี่ยมืดครับ วันนี้ก็จัดคูโบต้าใหญ่ให้ดูครับ รถก็ พันกว่าชั่วโมงครับรถใหม่ครับ นี่แหละครับ ขับแต่ฟอร์ดมานานวันนี้ก็มาขับคูโบต้าครับเสี่ยมืด ก็ จัดให้ดูครับ โอ้แห้งครับพี่น้อง รถใหญ่ครับ เป็นเครื่องขนาดสี่สูบครับสี่สูบเทอร์โบครับรุ่นนี้ นี่แหละครับ จัดหนักจัดเต็มครับ รถยอดฮิตนะครับ ก็แรงจัดเหมือนเดิมครับ มีแต่แม่ลังล้วนๆครับ ก็นานๆทีได้จัดรถใหญ่ให้ดูครับ เสี่ยมืดก็ขับแต่ฟอร์ดครับวันนี้ก็มาขับคูโบต้าครับ โอ้โหจัดหนักจัดเต็มเลยครับ ก็ แถวบ้านผมก็ถ้าคิดเป็นรถก็ รถละห้าร้อยห้าสิบครับพร้อมเกียรติครับ แต่วันนี้เสี่ยมืดก็มาขับรายวันครับ ค่าดันดินก็ วันละห้าร้อยนะครับค่าคนขับครับค่าคนขับดันดินครับ ไหวไม่ไหวครับ ดันดินนี่ก็ถือว่าเป็นงานที่ ใช้ฝีมือนะครับ ก็ถมสระเก่าครับ จัดให้ดูครับ M เก้าห้า ครับ ใหญ่ดีนะครับรถรุ่นนี้ ก็คูโบต้านี่ก็ถือว่าเป็นรถพิมพ์นิยมนะครับ ที่ใช้งานในไทยเยอะครับ วันนี้เสี่ยมืดก็รถไถฟอร์ดตัวแรงของเราก็จอดอยู่บ้านครับ วันนี้ก็มาดันดินให้เถ้าแก่ครับ วันละห้าร้อยครับ ค่าคนขับนะครับ แรงดีใช้ได้ครับ นานๆทีได้จัดรถใหญ่ให้ดูครับ นี่แหละครับหมดไม่หมดครับหมดไม่หมด โอ้ เคยขับแต่ฟอร์ดครับมาเจอคูโบต้าครับเสี่ยมืดวันนี้ โอ้มีแต่แม่ลังพี่น้อง อาชีพรถไถก็ถือว่ารายได้ดีนะครับ เสี่ยมืดก็ รถไถนี่ถือว่าเป็นงานฝีมือของเขาเลยครับลูกพี่ครับ งานฝีมือเลยครับสำหรับเสี่ยมืดครับ นี่แหละครับ เอ็ม เก้าสิบห้า นี่ค่าเชื้อเพลิงวันละพันนู่นเลยครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ รถใหญ่ก็ต้องกินตามใหญ่แล้วครับธรรมดาครับ แรงดีครับแรงดีพี่น้องโอ้โหแม่ลังครับ ลากไปแล้วครับ นี่แหละครับ ที่ผมไม่กล้าไปขายตามบ้านก็เป็นแบบนี้แหละครับ เพราะว่าผมเอาไปชุดก่อนเนี่ย โดนคนตามบ้านด่าครับเพราะว่า แม่ลังนี่จะไม่ผ่านนะครับ สำหรับไปขายตามบ้านครับ ส่วนใหญ่ครับ ก็จะ ถ้าเป็นลูกลังก็ใช้ได้ครับขายได้แต่ว่าถ้าเป็นแม่ลังแบบนี้ลำบากครับ คนขายก็ลำบากครับ ลำบากใจตอนไปเก็บเงินนี่แหละครับ แรงดีพี่น้องแรงดี นานๆได้จัดรถใหญ่ให้ดูครับ เสี่ยมืดนี่ก็เคยขับแต่ฟอร์ดเกียร์กลางนะครับ มาเจอคูโบต้า เกียร์อยู่ที่คอก็เข้าสบายครับ สำหรับการเข้าเกียร์นะครับ เดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องหยุดรถครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับสำหรับ เอ็ม เก้าสิบห้า ครับ แต่ว่าคนเคยเหยียบคลัตช์ก็เหยียบเหมือนเดิมครับเสี่ยมืด เพราะว่าเคยขับแต่ฟอร์ดครับ งานละเอียดอ่อนครับผ่านไม่ผ่านได้ตังค์ไม่ได้ตังค์ก็ขึ้นอยู่กับรถไถนี่แหละครับงานสุดท้ายครับ นี่แหละครับจัดหนักจัดเต็มครับหมดไม่หมดครับ นี่แหละครับ แม่ลังล้วนๆครับนี่ โอ้มันพี่น้องมัน เจอแต่แม่ลังครับ ไม่ใช่งานหมูแล้วครับเสี่ยมืดครับวันนี้ ก็มาถมที่ของเสี่ยบินครับวันนี้ เพื่อไว้ทำลานมันครับ จัดหนักจัดเต็มครับวันนี้ นานๆทีได้จัด เอ็ม เก้าสิบห้า ให้ดูครับรถใหญ่ๆดันดินให้ดูครับ นี่แหละครับ มันนะครับมัน สองเพาครับโอ้โห นี่แหละครับถ้าเป็นสองเพาก็สู้แข็งได้ครับ งานที่ว่ายากๆก็ถ้าเป็นสองเพาก็เอาอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นเพาเดียวก็ลำบากครับ นี่แหละครับ สองเพาใช้ได้เลยครับ เอ็ม เก้าห้า นี่ก็ งวดไม่ใช่ธรรมดานะครับงวดปีละแสนห้านู่นแหละครับ สำหรับ เอ็ม เก้าห้า นะครับส่วนใหญ่ครับ แสนห้าขึ้นครับ ถ้าดาวเยอะก็จะต่ำกว่านั้นครับ สำหรับงวดรายปีของ เอ็ม เก้าห้า นะครับ แสนห้าไปถึงเกือบสองแสนนู่นเลยครับอยู่ที่เงินดาวของเราครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมเห็นตามบ้านก็ประมาณแสนห้าแสนหกนี่แหละครับ มีงวดรายเดือนด้วยครับเดือนละสามพันครับ สำหรับคูโบต้าก็แถวบ้านผมก็เป็นคูโบต้าของบ้านดุงแหละครับ งานเยอะนะครับ คันนี้ครับทำงานตลอดครับ เอ็ม เก้าห้า คันนี้ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอ้